สวัสดีครับ
เขาไว้นะ
มาดูวิธีการเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับสำหรับรุ่นนะครับ เอ ห้า สองพันสิบหก นะครับ ที่น้องๆหลายคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ถามมานะครับ วิธีการนะครับ คือตัวเครื่องนั้นเปิดติดอยู่นะครับ เปิดติดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าอยากตัดขั้วแบตนะครับ เราก็ดึงนะครับ ในส่วนของใช้แหนบนะครับ สอดเข้าไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดันออกมานิดนึงนะครับ ให้ขั้วลบนั้นลอยออกจากแบตเตอรี่นะครับ ก็ ใส่เข้าไปนะครับ เราจะเปลี่ยนตูดชาร์จนะครับ ทำยังไงไปบ้างนะครับ แกะ ชุดแพรโฮมนะครับ ออกไปนะครับ จากนั้นนะครับ ดันขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องแกะเครื่องออกนะครับ ดันขึ้นนิดนึง แล้วก็ ใช้เล็บก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปโดน ไอ ซี นะ สะกิดลงนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ใช้นะครับพลาสติกใสก็ได้นะครับ หรือว่าอะไรนะครับ ให้ทำการ ไปวางทับตรงนี้ไว้นะฮะ ผมจะใช้หลักการนี้นะครับ ในการทำงานนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาขูดกาวนะครับ ขูดกาวในส่วนของ ด้านหลังนะครับ ตัวตูดชาร์จออกนิดนึง เพื่อให้ความร้อนนั้นแผ่ลงไปถึงในส่วนของขานะครับ
อ้วนว่าผู้สาวไปกินข้าวเนาะมันมาโซ่หาเลย
จะได้วาง จะได้ยก เวลายกแล้วลายมันจะไม่ขาดนะครับ เพราะว่า อย่างแรกเลยนะครับ เพื่อทำการลดความร้อนนะครับ ไม่ให้โดนแพค่อนข้างเยอะ นะครับ ถ้าโดนแพเยอะเดี๋ยวแพบวมนะครับ แพบวมก็จะไม่สามารถ ใช้แพชุดนี้ได้นะครับ
ฮะ
ก็มีการตั้งคำถามอีกนะครับว่า
ไอ้อ้วนพาผู้สาวไปกินเขา
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนทั้งแพนะครับ
หลายมันโซ่อ้ายนะ เด็กเพิ่น
ทำไมไม่เปลี่ยนทั้งแพก็เพราะว่านะครับ
ดี
มันมีความยุ่งยากในการเปลี่ยนทั้งแพนะครับ ถ้า เกิดว่าตัวแพมันยังดีอยู่นะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดแพชุดนี้นะครับ โยงมาถึงชุดจอนะครับ นะครับ จะอยู่ใต้หลังจอ เราต้องยกจอออกนะครับ มันเป็นความเสี่ยงนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ ที่ช่างหลายๆคนไม่อยากทำนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ ก็แค่นี้ออกนะครับ ก็กาวออกเสร็จแล้วนะครับ ก็เป่านะครับ เป่ายังไงนะครับ ให้ไม่ให้โดนแผลค่อนข้างเยอะนะครับ ดันลมออกไปด้านนอกนะฮะ หลีกเลี่ยงนะครับ การใช้ความร้อนไปปะทะในส่วนของตัว อ่า แพร น้อยลงนะครับ แล้วก็ลายนะครับ ลายในส่วนของตูดชาร์จนั้นนะครับ จะได้ไม่ จะไม่ขาดด้วยนะครับ ถ้าอย่ารีบนะครับ ถ้ารีบก็ ลายขาดนะครับ ได้ยกทั้งแพแน่ๆนะครับ นะครับ ถ้าเรายกอย่างนี้นะครับ ไม่ขาดแน่ๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เป่าขูดๆหน่อยนะครับ เอากาวออกนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นเราก็มาลงยางสนไปนิดนึงนะฮะ ผมจะชอบ อ่า ยางสนนะครับ เป็นหลักนะครับ ผมจะไม่ค่อยใช้ฟักนะครับ เพราะว่าฟักมัน เหนียวนะครับ ไปติดขานะครับ อันนี้เราล้างออกแล้วก็ใส่นะครับ แล้วก็ไล้ตะกั่วได้เงาด้วยนะ ครับ
ได้ผ่านบ่บ่ผ่าน เป็นมั้ย
ตัดบ่ได้
อ่ะ เสร็จแล้วนะครับก็
บ่ได้
มันเป็นอะไรครับหน้าจอบ่ได้เหมือนกันนะเอานี่
ทำความสะอาดนิดนึง
สกินบ่ได้
ฮะ
ทัชสกรีนบ่ได้
อ่ะ เสร็จแล้ว
เอาบ่ได้ไปเข้มเขาบ่
ใช้ตะกั่วเส้นหรือตะกั่วเหลวก็ได้นะครับ
เข้มได้สิ
ที่
ฉีดแล้วที่แรกลองมันได้เลย
ใช้ในการบัดจีนะครับ
แค่มันบ่อย ที่มันนานๆมันบ่ได้
แรกๆได้อยู่เพราะเครื่องมันร้อนมันบ่ได้
อ่ะโอเคนะครับ
โอ้
ขอเกตูดนะครับพี่
บ่ได้ไปเสือเด้อ ยามเฮ็ดงานนายเขา
ว่ามันสามมื้อเด้อสังเกต ตั้งเขาสิไปพ้อร้านอยู่บักใหญ่อยู่แต่สังเกต ต้องบ่มีรถไปเด้
โอ้ยก็ไป เดินกลับก็กระดกเรามืดกลมหนึ่งก็สิฮอดบ้านพอดีแล้ว
ห่วย
จากนั้นนะครับ วิธีการก็นะครับ
เอาแน่นอนเลยว่า
ก็จะไหลลงไปที่ตูดก่อนนะครับ ไหลขานะครับ เห็นไหมครับ แตะๆไปที่ขาก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวติดกันนะครับ ขามันค่อนข้างห่างรุ่นนี้ แตะไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่ตะกั่วตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งนะ โอเคนะครับ อ่ะ จากนั้นเราจะมาวางกันนะครับ อ่ะ วางแพร วางตูดชาร์จลงไปเลยนะครับ อ่ะ ดูนะครับ วิธีการวางนะครับ อย่าเป่าด้านบนนะครับ ถ้าบนพลาสติกข้างในจะละลายนะครับ เป่ารอบๆนะครับ ให้ความร้อน อ่า แผ่ลงไปนิดๆนะครับ เสร็จแล้วเอาแหนบดันไว้นะครับ พอดันไว้ปุ๊บยก ลมเป่าออกข้างนอกนะครับ จากนั้นก็ มาไล่นะครับสองขานะครับ สองขาที่อยู่ฝั่งนี้นะครับสองขาที่อยู่ฝั่งซ้ายมือถ้าหันหน้าเข้าหาเราอยู่ซ้ายมือสองขานะครับดันติดกันได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ไม่ให้มันไม่หรอก
เสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออกแล้วก็ประกบลงไปนะฮะ
ใช่ไหมกด
ประกบลงไปก็บีบน็อตลงไปจากนั้นก็ดันขั้วแบตนี้ทีหนึ่ง
ไม่กดเหมือนกัน
จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาด ทำความสะอาดนะครับ นิดนึงนะครับก็ เรียบร้อยนะครับก็ลองเทสชาร์จดู
โอ้ไม่ปวดเขาไปสอบอะไรกัน
จากนั้นเราก็ลองเทสชาร์จดูนะครับ จับไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่มีที่ยึดนะ
ซื้อมาไว้จักอันเหรอ
นี่ครับก็จะชาร์จได้นะครับ
มื้อใดมื้อใดก็มาญาดไม้กวาดกันอยู่ ก็ตกเป็นเพียนนะ
โอเคนะครับ อันนี้แบไว้เป็นแนวทางนะครับในแบตเต็มแล้วนะครับ ขอบคุณครับ